Hello guys ทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคน ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนฟาร์มเพชรใน map anime เอ่อ Vanguards นะทุกคนนะทุกคน ซึ่งการฟาร์มเพชรเนี่ยเราต้องเตรียมตัวทั้งสองตัวนะทุกคนนะ ซึ่งจะเตรียมตัวไหนก็ได้ทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นโกคูแบ็กหรือจะเป็นทางด้านของตัวเอ่อคิสรุนะทุกคนนะนี่ประมาณนี้นะทุกคนอ่าคือเราต้องเตรียมทั้งสองตัวนี้เพราะว่าสองตัวนี้คือมีข้อดีต่างกันนะทุกคนนะคิสรุก็คือตีเร็วนะทุกคนนะส่วนโกคูแบ็กก็คือเพิ่ม damage ให้ตัวเองทุกทุกการโจมตีนะทุกคนนะแต่เวลาจบ wave ก็คือเราจะเสีย damage ไปนะทุกคนก็คือ damage ที่ดองมาก็คือจะเสียไปก็คือเริ่มต้นใหม่ทุกคนนะอ่ะซึ่งโกคูแบ็กกับคิสรุจะเหมาะกับ buff ที่เป็น buff ทางด้านของเนี่ยแป๊บนึงนะทุกคนนี่ buff เอ่อความเร็วการโจมตีนะทุกคนนะจะเหมาะมากเลยทุกคนเพราะว่าเราเน้นเรื่องการใช้ตัวนี้ในการฟาร์มนะทุกคนนะซึ่งผมได้เป็น buff ไอ้นี่มาแทนนะหนังสือมันได้ EXP บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนซึ่งไม่เป็นไรทุกคนอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าข้อดีของการฟาร์มเพชรเนี่ยมีอะไรบ้างนะทุกคนข้อดีก็คือมือใหม่เนี่ยคือไปนั่งหาตัวทั้งสองตัวที่ผมว่าไปก็คือคิสรุกับโกคูแบ็กมานะทุกคนนะซึ่งมันง่ายมากทุกคนก็คือไปรีรหัสใหม่นะทุกคนนะซึ่งผมก็ได้ทำการรีรหัสใหม่เหมือนกันนะทุกคนไม่เป็นไรอ่ะอย่างที่สองก็คืออย่างที่สองก็คือเราจะได้ฟาร์มเวลนะทุกคนฟาร์มเวลก็คือนี่เราจะได้ทางด้านของของพวกนี้นะทุกคนนะก็คือถ้าสมมติเรามีเวลห้านะทุกคนถ้าเมื่อกี้เราผมมีเวลห้าใช่ไหมผมจะสามารถกดรับนี้ได้ก็คือสี่ร้อย gem นะทุกคนแล้วก็ห้า reroll แล้วห้าร้อยทองนะทุกคนประมาณนี้นี่เพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆประมาณนี้นะทุกคนก็จะมีประมาณนี้อ่ะข้อที่สามก็ข้อที่สองป่ะข้อที่สองก็จะมีไอเนี่ยเคสของไอเนี่ยไอตัวของ Battle Pass นะทุกคนนะ Battle Pass เนี่ยคือเราต้องเก็บคิวนะทุกคนต้องเก็บคิวเพื่อที่ว่าเราจะได้แลก Battle Pass ได้นะทุกคนก็คือเนี่ยเจ็ดร้อยเนี่ยมันจะอัพไปเรื่อยๆทุกคนนะซึ่งตัวเลเวลสามสิบนะทุกคนจะเป็นตัวของด้านของทางด้านโลลิกอตนะทุกคนนะซึ่งเป็นตัว Exclusive นะทุกคนแนะนำให้หานะทุกคนนี่น้องก็จะเต้นตรงนี้นี่น่ารักอ่ะอย่างที่สามก็คือเราจะได้ทางด้านของตัวนี้นะทุกคนนี่นี่เลยนะก็คือเป็นทางด้านของ EXP นะทุกคนก็คือยัด EXP ให้กับตัวละครเราได้นะทุกคนนะอย่างที่สี่ก็คือ quest นะทุกคนนะ quest ก็จะแบบเนี่ยทำยิบย่อยรายสัปดาห์อะไรประมาณนี้ทุกคนเนี่ยรายสัปดาห์ก็จะได้เนี่ยเนี่ยลง story นะทุกคนเนี่ยเจ็ดครั้งอะไรประมาณนี้คิวอะไรประมาณนี้คิวบอสเนี่ยประมาณนี้ทุกคนนะประมาณนี้ อ่ะข้อที่ห้าก็คือ เอ่อได้เพชรเนี่ยแหละนะทุกคนแล้วก็ได้โกด้วยนะอาจจะเป็นประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ AFK เลยดีกว่านะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ตรงหน้าเกมไอเอ่อข้างหน้าของแอปมูมูแล้วนะทุกคนนะซึ่งเราจะใช้แอปมูมูในการ AFK นะทุกคนนะซึ่งถ้าทุกคนสะดวกแอปไหนก็แล้วแต่นะทุกคนไม่ว่าจะเป็น ยู จี Phone หรือว่าจะเป็น แอล ที Player นะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาบอกกันเลยดีกว่าคืออย่างแรกนะทุกคนพอเราโหลดแอปอะไรต่างๆที่คุณสะดวกกันนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์ก็ได้ทุกคนแต่ในโทรศัพท์ก็คือแบบ ทุกคนไม่จำเป็นต้องเตรียมเออไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็คือแบบไปโหลดแอปอื่นมาทุกคนนะ แต่จะใช้ทางได้แอป ยู จี Phone ก็ได้นะทุกคนนะถ้าสมมุติทุกคนไม่มีเวลาจริงๆก็คือไม่มีเวลาเปิดโทรศัพท์แล้วทุกคนนะ อ่ะเนี่ยอย่างแรกก็คือให้เราล็อกอิน Play Store นะทุกคนนะ พอล็อกอิน Play Store เสร็จแล้วให้เราโหลด Auto Click นะทุกคนนะแล้วก็โหลด Roblox มาทุกคนอ่ะพอเราโหลดมาแล้วทั้งสองแอปนี้มาแล้วนะทุกคนให้เรากด Auto Click นะทุกคนกดเข้าแอป Auto Click นะแล้วให้เราเลือกอันที่สองนะทุกคนนะ เลือกอันที่สองนะอ่ะ พอเลือกอันที่สองเสร็จแล้วอ่ะบางคนจะยังไม่สามารถกดก็คือมาอย่างนี้ได้ทุกคนให้เรากดไปให้ทุกคนกดอนุญาตก่อนนะทุกคนนะให้ทุกคนกดอนุมัติให้มันทำการอนุมัติเป็นแอดมินได้ทุกคนนะแค่นั้นเองแล้วเราก็สามารถใช้ Auto Click ได้แล้วนะทุกคนอ่ะอย่างพอเราได้ Auto Click มาแล้วทุกคน ให้เราเข้า Roblox ได้เลยนะทุกคนนะแล้วเราก็เข้า map Anime Last เอ้ย Anime Vanguard ได้เลยนะทุกคนนะ นี่ เข้า Anime Vanguard ได้เลยทุกคน อ่ะแล้วเข้าเซิร์ฟวีผมเข้าเซิร์ฟวีแล้วกันผมถนัดเข้าเซิร์ฟวีนะ อ่ะพอทุกคนเข้ามาแล้วนะทุกคนให้เรา เดินไปที่ Play นะเนี่ยกดเลือกไปที่ Play ก็ได้เนี่ยกดวาร์ปมาที่ Play นะทุกคน แล้วให้เรานี่ เดินไป เข้าโลกเข้าประตูไอ้ ด่านนะทุกคนนะแล้วให้เราเนี่ยเลือกด่านแรกนะทุกคนเป็นด่านของเบจิต้าทุกคน แล้วเราเลือกไอ้นี่ normal ทุกคนนะ normal พอว่าเวลาเราลงอ่ะคือไปลงในโหมดฮะ Nightmare คือลงยากมากเลยทุกคนอ่ะ อ่ะกดเลย แล้วเรากด start ได้เลยครับทุกคน ประมาณนี้ รอสักครู่นะทุกคนรอเข้าใน map ก่อน อ่ะพอเราเข้ามาใน map แล้วทุกคนอย่าเพิ่งกดเย็ดนะทุกคนอย่าเพิ่งกดไอ้นี่นะให้เราเดินหามุมดีๆอ่ะ อย่างผมใช่ไหมผมจะเล่นมุมนี้อ่ะผมถนัดมุมนี้นะ วันนี้เดี๋ยวตรงนี้แล้วกันให้เราเลือกนี่เลขหนึ่งนะทุกคนกดไปที่ตรงนี้นะนี่ กดไปที่ตรงนี้เอาเลขหนึ่งลากมาตรงเย็ดนะทุกคนนะเพื่อให้มันกด เอ่อ สตาร์ทได้เลยนะทุกคนนะ อ่ะพอเรากดไอ้นี่เสร็จแล้วนะทุกคนให้เราปิดก่อนเพิ่มเลขสองด่วนเลยอ่ะเพิ่มเลขสองมาแล้วให้เพิ่มเลขสามนะทุกคน วางไว้ตรงนี้นี่ตรงนี้นะทุกคนนะแล้วให้เรากด นี่ พอให้มันติดอย่างนี้นะทุกคนให้เรากดแล้วมันติดอย่างนี้ให้เราเลือกเลขสี่นะทุกคนนี่ วางตรงนี้นะทุกคนนี่ วางตรงขอบนะทุกคน นี่ประมาณนี้นี่ตี นี่ประมาณนี้เลยทุกคน อ่ะประมาณนี้อ่ะต่อไปนะทุกคนให้เรากดเลขห้านะทุกคนให้เราตั้งเลขห้าไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะทุกคนหรือ หนึ่งพัน ก็ได้นะทุกคน อ่ะผมตั้ง หนึ่งพัน แล้วกันนะ แล้วให้เรากดนี่ ลากไปที่ตรงโกคูนะทุกคนนะโกคู และให้เรากดนี่ลองดู ถ้ามันติดนี่ถ้าติดอย่างเงี้ยทุกคน ให้เราหยุดเลยนะทุกคนนะ และให้เราเพิ่มเลขหกมาทุกคนนี่เอาไว้ตรงนี้นี่ไว้ตรงนี้ก็ได้นี่ทุกคนหรือไว้ตรงนี้ก็ได้นะทุกคนนี่แต่ผมไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ไว้ตรงนี้ปึ๊บนี่แล้วให้มันลองรันดูนะทุกคนนี่รันละ นี่ประมาณนี้เลยทุกคนนะ รันไปรันไปเรื่อยๆนะทุกคน ให้มันรันไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยว ผมจะเร่ง speed คลิปให้ทุกคนนะเพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคนขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้เราเตรียมเลขเจ็ดนะทุกคนนะ นี่แต่ผมมี trick พิเศษนะทุกคนนะไม่จำเป็นต้องรอนี่ทุกคนให้เรากดนะ นี่ รอจังหวะ เหมือนวางนี่จังหวะวางนะทุกคนนะให้เราเพิ่มเลขเจ็ดนะทุกคน ไว้ตรงนี้ นี่ไว้ตรงนี้เลยครับทุกคน พอเลยจบ นี่คือหลักสูตรการ AFK ทุกคนนะ มีแค่นี้เลยก็คืออันนี้คือแบบ speedrun เลยนะทุกคนคือแบบ ใช้วิธี speedrun ในการ AFK ได้เลยนะทุกคนนะคือเร็วมาก นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราข้ามไปตอน wave สิบห้าเลยดีกว่านะทุกคนนะ อ่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึง wave สิบห้าทุกคนนะเดี๋ยวเรารอดูเลยว่ามันจะรีให้เราใหม่หรือเปล่านะทุกคนนะ อ่ะรอดูเลย นี่ปั๊บปั๊บนี่ ประมาณนี้เลยทุกคน มันจะมันก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ประมาณอ่าเดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนเลยดีกว่าว่าเพชรในแต่ละวันเราจะได้ประมาณไหนนะทุกคนนะ ตอนชั่วโมงแรกนะทุกคนหนึ่งชั่วโมงอ่ะเราจะได้ประมาณแปดร้อยเพชรนะทุกคนนะประมาณแปดร้อยแปดสิบเพชรเนี่ยแหละหรือประมาณสักแปดร้อยเนี่ยผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะ ถ้าผมคำนวณมาไม่ผิดนะทุกคนประมาณแปดร้อยนะทุกคนนะแปดร้อยเพชรนะต่อหนึ่งชั่วโมงนะทุกคน อ่าเห็นไหม นี่ตีละ นี่เดี๋ยวเราดูก่อน ปึ๊บปึ๊บนี่ปึ๊บ นี่ประมาณนี้ แล้วให้เรานี่เห็นไหมมันก็จะกดรีให้เรานะทุกคนนี่กดรี นี่แล้วก็กดมันก็จะกดใหม่เยดนี่เห็นไหม อยู่ประมาณนี้เลยอ่ะเรามาต่อเลยดีกว่า คือต่อวันนะทุกคนเราหนึ่งชั่วโมงเราจะได้แปดร้อยเพชรนะอันนี้เราพูดไปแล้วนะ หนึ่งหนึ่งชั่วหนึ่งชั่วโมงเราได้เราได้แปดร้อยเพชรนะทุกคนนะ แล้วเอาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไปคูณยี่สิบสี่นะทุกคน ไอ้แปดร้อยอ่ะไปคูณยี่สิบสี่ทุกคนนะแปดร้อยคูณยี่สิบสี่เท่ากับสองหมื่นนะทุกคน ประมาณสองหมื่นสองนะทุกคนประมาณสองหมื่นสองนะทุกคนนะ ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนก็คือวันหนึ่งเราได้สองหมื่นสองพันเพชรนะต่อวันเลยนะทุกคนถ้าสมมติเรา AFK ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทุกคนนะ ทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะ เป็นไงครับทุกคนชอบไหมทุกคนชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคน แล้วกดติดตามด้วยนะทุกคนเพราะว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะ นะ แล้วถ้าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือสอนอยากให้ผมสอนวิธีอื่นหรือวิธีแบบ ลงแบบไหนอีก คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะสอนนะทุกคนนะ อ่ะสำหรับวันนี้ คงมีเท่านี้นะทุกคน See you again next time.